โอ้โห ทุกคนฮะ โอ้โห ตอนนี้ผมอยู่ที่ลำธารนะฮะ อ่า ที่รีสอร์ท บุญศักดิ์รีธารนะฮะ บุญศักดิ์ธาร บรรยากาศตอนนี้เหมือนกับ โอ้โห ผมได้เหมือนกับสัมผัสล่องแก่งเลย แล้วเหมือนกับ อ่า แพเปียที่เขื่อนแม่สรวยเลยเนี่ย โอ้โห ทุกคน บรรยากาศที่ที่นี่เขาเล่นน้ำกัน มันเยอะมากครับ โอ้โห ทุกคนดูเนี่ย นะครับ อันนี้ช่วงแค่วันพฤหัสเองนะ ดูทุกคน โอ้โห ดู มาเล่นน้ำกันเยอะมากครับทุกคน เนี่ย เออ ผู้ปกครองก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวเล่นน้ำกันครับ คนเยอะมากๆเลยฮะ โอ้โห นี่คือบรรยากาศนะฮะ เหมือนสงกรานต์เลยครับทุกคน เหมือนสงกรานต์เลย หลายคนก็กำลังวันนี้อ่ะ เมื่อวานน้ำแห้งนะ วันนี้เขื่อนปล่อยน้ำแล้วนะครับ ปล่อยน้ำว่าว่าเห็นถึงว่าเถอะเขาบอกว่าจะปล่อยน้ำเป็นช่วงๆนะครับ ให้นักท่องเที่ยวมา อ่าล่องแก่งกันนะฮะ แล้วเล่นน้ำกัน เนี่ยทุกคน โหกำลังมาแล้ว โน่นดูข้างบนโน่น โอ้โห นี่ฮะ บรรยากาศ ดีมากเลยอ่ะ นี่ ผู้ปกครองก็เอาลูกพาหลานมาเที่ยวกันนะฮะ เออ แค่นั่งนี่ยังเลย โหดู เหมือนอยู่ชายหาดทะเลฮะ ตรงนู้นดู เหมือนอยู่ชายหาดทะเลจริงๆฮะ โอ้ อันนี้เล่นได้ทั้งปีเลยนะครับ อือหือ สุดยอดจริงฮะ โอ้ มาแล้วนะฮะ โอ้โห ลำนี้ สามลำซ้อนกันเลยฮะ นี่ โอ้โห <chuckles> นี่ฮะ <chuckles> โอ้โห นี่ครับ โอ้โห โอ้ สนุกกันจริงอ่ะ ผมว่าเหมือนกับล่องแพเขื่อนแม่สรวยเลยอ่ะ อันนี้ขนาดไม่ทำแพนะครับ ดู ดูสนุกสนานมากจริงๆ เนี่ยล่องแก่งนะฮะ โอ้โห ถึงตัวโน้นต้องแบบฮะ อ่าเป็นพันห้านะครับลำละพันห้านะครับนี่ มาอีกหนึ่งลำแล้วฮะ โอ้โหสุดยอดเลย คนเยอะจริงๆฮะ น่าเล่นมากเลยอ่ะ <laughs> ลำละ พันห้านะครับ มาได้แปดคนนี่ โอ้สาดน้ำครับเหมือนเล่นสงกรานต์เลยครับ ยังมีโอกาสก็มาเที่ยวกันได้นะทุกคนผมว่า มันดูสนุกดูน่าเล่นมากเลยอ่ะ มาเล่นกันได้ครับดู สนุกสนานกันมากๆเลย มาล่องแก่งหรือมาเล่นน้ำหรือมาเล่นห่วงยางได้เลย นี่ฮะ ท่องเที่ยวก็ โคตรสนุกเลยฮะ เนี่ยโอ้โห ฟิลจริง อยากเห็นบรรยากาศนะครับก็เลย ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับทุกคน โอ้มาอีกแล้วมาอีกโน่นสาม มาอีกสามลำ โอ้โห เนี่ย มันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะครับ อืม เนี่ย โอ้โห โอ้โหดีจริงเลย เอาแล้วครับ <laughs> มานั่งรอแล้วโอ้โห สุดยอดจังเลยมาอีกแล้วครับสี่ลำเลยครับทุกคน สี่ลำเลย โอเคก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันมาเที่ยวกันได้นะครับทุกคนสนุกแน่นอนครับนี่ฮะ